5 อันดับผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดใน Neo Egoist League จะมีใครกันบ้างในแต่ละตำแหน่งไหนกันบ้างก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับผม DarkHeart ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะ มังงะ การ cast เกม แล้วก็lookism นั่นเองนะครับผม ส่วนใหญ่จะทำเป็นแนว tier list หรือไม่ก็การวิเคราะห์นะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยสามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ Discord นะครับผม ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาทำการคุยกับผม หรือว่าทำการในส่วนของ suggest content นะครับ หรือว่าแนะนำคอนเทนต์เนี่ย สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับ เข้ามาเถอะนะผมไหว้นะครับผม ไหว้นะครับไหว้จริงๆนะครับผมก็เอาเป็นว่าปะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เข้าคลิปกันเลยแล้วกันนะครับผม
ก็ตามที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมจัดอันดับนะครับนักเตะ Blue Lock นะครับผมตามตำแหน่งนะ5อันดับนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมไม่ได้ไปเอาแบบว่านับจาก stat อะไรของผู้เล่นใน Blue Lock เลยนะครับผมฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับขอให้เข้าใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะเนาะโอเคครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่กองหน้ากันเลยก็แล้วกันนะครับโดยกองหน้าอันดับที่5นะครับผมกองหน้าที่ผมคิดว่าแข็งแกร่งเป็นอันดับที่5ใน Neo Egoist League นะครับโดยเกือบลืมไปว่าผมนะครับผมจะไม่นับไอ้เจ้าพวก master ทั้งหลายนะครับผมนะพวกแบบโนเอโนอาอย่างเงี้ยไม่นับนะครับผมไม่งั้นกองหน้าเนี่ยมันก็จะเต็มไปเลยนะครับ5คนนะครับก็คือให้5คนนั้นนั่นแหละนะครับผมก็เลยจะไม่นับละกันเนาะก็มานะครับผมถ้าเข้าใจกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับโดยอันดับ5นี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมแต่เป็นในส่วนของชิโดริวเซนั่นเองนะครับโดยสาเหตุที่ผมให้ชิโดมาอยู่ในอันดับ5เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเนื่องจากว่าตัวชิโดเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับเมื่ออยู่หน้าประตูคือไม่ว่าตัวมันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนอ่ะขอแค่อยู่ตรงอะไรนะจุดโทษใช่ป่ะนะครับผมถ้าเกิดพลาดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลนะผมแค่ไปดู Blue Lock อ่านมังงะ Blue Lock เฉยๆนะครับผมก็นั่นแหละนะครับเหมือนว่ามันจะเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าเกิดอยู่ตรงจุดโทษได้เนี่ยคือจากมุมไหนมันก็เตะได้หมดเลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าข้อนี้เป็นความสามารถที่ขี้โกงนะครับขอแค่แบบว่ามีตัวส่งดีๆแบบว่าอย่างที่เราเห็นในมังงะชาวอย่างเงี้ยหรือว่าซาเอะอย่างเงี้ยคือส่งไปเลยนะครับจะส่งลูกปัญญาอ่อนขนาดไหนไปก็ได้นะครับขอแค่แม่งไปลงหน้าโกนะครับผมมันก็เตะเข้าได้อยู่ดีนะครับฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าไอ้ความสามารถตรงนี้เนี่ยคือแม่งสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อีก2อย่างนะครับก็คือความเร็วของมันในการวิ่งไปรับลูกส่งนั้นน่ะแม่งก็เร็วพอที่จะวิ่งไปรับลูกส่งบ้าๆอีกนะครับผมแล้วก็ พละกำลังนะครับผมในที่นี้เนี่ยก็จะหมายถึง stamina นะครับ stamina เนี่ยแม่งก็เยอะมากๆนะครับวิ่งได้ทั้งเกมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าชิโดนั่นแหละนะครับแม่งเหมาะแล้วแหละที่จะให้เป็นอันดับ5นะตอนนี้เนาะต่อมาในอันดับ4นะครับอันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนหน่อยนะครับผมหรืออาจจะโดน <laughs> อาจจะทำให้ผมโดนด่าเลยก็เป็นไปได้นะครับผมนั่นก็คืออีซังิโยอิจินั่นเองนะครับผมขออนุญาตให้อีซังิอยู่ในอันดับที่4ในฐานะ striker นะก็สาเหตุนะครับง่ายๆเลยนะครับผมเนื่องจากว่า คือทุกท่านก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า Meta Vision แม่งมันเก่งขนาดไหนนะแม่งเรียกได้ว่าน่าเป็นผู้ใช้ Meta Vision ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องแล้วนะครับไม่นับซาเอะแล้วก็ อะไรนะมันชื่อว่าอะไรว่าสนัฟฟี่นะครับผมถ้านับไม่นับไป2ตัวนั้นเนี่ยผมคิดว่าอิซางิเนี่ยแม่งน่าจะเป็นผู้ใช้ Meta Vision ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับเก่งกว่าลินเก่งกว่าไกเซอร์นะแต่ทีเนี้ยเนี่ยแม่งมีปัญหาเว้ยคือแน่นอนแหละการ position ตัวของมันนะให้ไปอยู่หน้าโกหรือว่าตรงตำแหน่งที่บอลจะถูกส่งมาให้มันอ่ะผมให้เลยแม่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งที่สุดเลยในด้านการ positioning ตัวเองให้ไปยิงประตูได้ง่ายๆแต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็น คือแม่ง stat อื่นมันไม่มันถึงตอนนี้มันจะอัปเกรดขึ้นมาเยอะแล้วแต่มันก็ยังไม่มีอะไรมากอยู่ดีครับอย่างเช่นเลี้ยงบอลไปเตะเองนะไหมก็ทำไม่ได้นะครับต้องการคนคอยส่งให้นะเพราะว่า skill การเลี้ยงบอลของมันเนี่ยไม่ได้เวอร์เหมือนยูกิมิยะหรือว่าบาจิระเนาะหรือว่าแบบว่าอย่างเช่นเอาอะไรดีอ่ะการยิงประตูของมันเงี้ยถ้าเกิดสมมุติระยะไกลไปก็ยิงไปไม่ได้อีกนะครับสมมุติว่าแบบส่งลูกมาสวยๆแล้วแต่แบบตัวเองแม่งอยู่ไกลโกเกินเงี้ยก็ยิงไม่ได้นะครับไม่สามารถทำแบบบาโลได้นะครับผมเพราะมันมีเป็นแบบมีข้อจำกัดเยอะเกินอย่างเงี้ยไหนจะเรื่องการ trap อีกนะครับที่แบบว่าตอนที่บอลแม่งลอยมาคือแบบแม่งก็ทำแบบนางหงีไม่ได้อีกนะครับ trap แล้วยิงเลยนะครับโดนคนอื่นลาดเอานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโดยรวมอ่ะแม่งผมให้มันเป็นอันดับ4แล้วกันนะในฐานะ striker เนาะตอนกับอันดับ3กันบ้างนะครับโดยอันดับ3นี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากราชาของพวกเรานะครับ The King บาโรโชเอนั่นเองนะครับผมนะ ก็บาโรเนี่ยที่ให้ผมให้อันดับ3เนี่ยง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าอ่ะผมจะเอามาเทียบกับอิซังิก็แล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับผม อ่ะในการเลี้ยงลูกใครเลี้ยงดีกว่าบาโลอยู่แล้วเห็นแม่งเลี้ยงลูกป่ะอะไรก็ไม่รู้แม่งเลี้ยงลูกเก่งนะเว้ยไม่ใช่แค่แม่งยิงเก่งอย่างเดียวแม่งเลี้ยงลูกใช้ได้ด้วยนะครับฉะนั้นเลี้ยงลูกเนี่ยแม่งชนะอิซังิไปละ 1-0 นะครับต่อมาความสามารถพิเศษกันบ้างนะครับในส่วนของโหมดของตาอะไรอย่างเงี้ยไม่มี Predator Eye ใช่ไหม นะผมส่วนอิซังิมี Meta Vision ดีกันคนละแบบนะครับผมดีกันคนละแบบฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันพอๆกันนะครับผมนะตอนนี้บาโลยัง 1-0 อยู่นะครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับคือบาโลมันยิงไกลได้เว้ยมันยิงใกล้ก็ยิงได้คือเพราะมันยิงไกลได้ยังไงยิงใกล้ก็ได้แล้วแหละผมคงไม่ต้องบอกนะครับ คือคุณเห็นยังว่าบาโลในฐานะ striker คือมันดีกว่าเยอะนะครับคือขอแค่เพื่อนอ่ะส่งบอลที่ดีๆให้มันอ่ะมันยิงได้เลยเว้ยคือขอแค่แม่งแบบอยู่ในระยะประมาณแบบกี่เมตรของมันนะค่อนข้างไกลอ่ะนะคือมันสามารถยิงไปได้เลยนะผมก็เลยรู้สึกว่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันทำให้บาโลดูเป็น striker ที่ดีกว่ามากนะครับถึงแม้ว่าการ position ตัวเองเนี่ยในฐานะแบบว่าผู้เล่นแล้วอ่ะอิซางิมันจะทำได้ดีกว่าใช่ไหมการแบบว่าเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ยิงได้ง่ายที่สุดอ่ะอิซางิมันเก่งกว่าอยู่แล้วแหละเพราะมันมีอะไรนะ meta vision นะแต่ทีนี้เนี่ยคือบาโลอ่ะ มันถึงจะ positioning ตัวเองไม่ได้ แต่คือขอแค่บอลโดนมันอ่ะ มันยิงเข้ายิงเข้ายิงเข้าได้รัวๆเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าบาโลเนี่ยแม่งดูภาษีจะดีกว่านะในฐานะของการเป็น striker เนาะไม่ใช่แค่นั้นนะบาโลเนี่ยยังสามารถเลี้ยงไปยิงเองได้อีกด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ายังไงในฐานะ striker บาโลก็ยังถือว่าดีกว่าอิซังิอยู่ดีนะครับในตอนนี้เนาะนะครับผมต่อมากับอันดับ 2 กันบ้างนะครับ อันดับ 2 นี้ก็ผมขออนุญาตให้กับนี่เลยครับกับมิคาเอลไกเซอร์นั่นเองนะครับผมนะก็ไปเลยนะครับสำหรับลูกพี่ไกเซอร์ของเรานะก็สาเหตุที่ผมให้ไกเซอร์มาอยู่อันดับ2นะก็ง่ายๆเลยนะมันอารมณ์คล้ายๆ บอกว่าอิซังิบวกกับบะโลใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไกเซอร์เนี่ยแม่งมีทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Meta Vision หรือว่า Predator Eye นะครับไม่พอนะครับผมการยิงประตูของมันก็โคตรจะคมอีกต่างหากนะครับแล้วก็มีให้ยิงหลายท่านะไม่ว่าจะเป็น Geyser Impact แบบ Original นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Geyser Impact Magnus เลยนะครับสำหรับท่าใหม่ของมันนะที่ยิงแบบ spin โค้งไปอันนั้นโคตรโหดเลยนะครับแม่งแบบสุดจริงนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอะไรอีกนะอันนี้จะนับไหมไอ้ Geyser Impact Bicycle Kick อ่ะจะถือว่านับว่าเป็นความสามารถยืดหยุ่นของร่างกายแล้วกันที่สามารถเตะลูกเวอร์ๆได้จากมุมเวอร์ๆได้นะครับซึ่ง คือแค่นี้ความสามารถในการเตะของมันเนี่ยก็อยู่ในระดับทัดเทียมหรือว่ามากกว่าบาโลอยู่แล้ว 100% นะครับและทีเนี้ยคือแบบแม่งยังมีทั้ง Meta Vision แล้วก็ Predator Eye ไม่ใช่แค่นั้นมันยังเลี้ยงบอลเองเนี่ยก็ดูจะพอเลี้ยงเองได้นะครับอาจจะไม่ได้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงไม่ช่ำเท่าบาโลแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็สามารถเลี้ยงได้ดีในระดับที่ดีกว่าอิซังิแล้วก็เลี้ยงไปยิงประตูเองได้นะครับถ้าเกิดสมมุติมีใครส่งบอลให้มันก็ตามที่บอกไป shooting มันดีมากๆมันยิงได้เลยนะครับผมแล้วก็แบบ ไหนจะการ positioning ตัวเองที่ดีอีกเพราะว่ามี Meta Vision ใช่ไหมคือมันดีทุกอย่างเลยครับมีไกเซอร์นะก็เลยรู้สึกว่าไกเซอร์เนี่ยแม่งครบเครื่องสุดแล้วนะครับฉะนั้นก็ต้องให้ไปเลยครับกับตำแหน่ง striker อันดับ 2 นั่นเองนะครับผม ต่อกันกับอันดับ 1 นะครับก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ออกมาเลยนั่นเองนะครับกับ น้องชายของอัจฉริยะนะครับอิโตชิรินนั่นเองนะครับผมนะถ้าผมบอกอย่างนี้กับพี่แกตรงๆเนี่ยก็น่าจะโดนพี่แกเสยคางแตกนะครับเพราะ ว่าตัวแกเนี่ยก็ปฏิเสธการเป็นน้องชายของอัจฉริยะแล้วนั่นเองนะครับผมเหมือนแบบว่าได้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองมาแล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าอิโตชิรินไม่น่าต้องอธิบายมากนะครับเลี้ยงบอลโคตรโหดยิงประตูโคตรโหดMeta Vision ก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆนะครับผมอาจจะไม่มี Predator Eye แต่ว่าแค่การยิงลูกสุดเวอร์ของมันแม่งก็แบบสุดยอดมากแล้วนะแต่สาเหตุที่ทำให้มันชนะเป็นอันดับหนึ่งในใจผมจริงๆเนี่ยในฐานะ striker ง่ายๆไปโหมดคลั่ง โหมดคลั่งแม่งเลยถ้าเกิดสมมุติไม่มีโหมดคลั่งอ่ะผมให้มันอาจจะอยู่อันดับ4หรือไม่ก็เผลอๆ5แต่พอแม่งมีโหมดคลั่งอ่ะ คือจบอ่ะแบบ end เลยอ่ะคือแบบ มันโกงอ่ะมันโกงเกินอ่ะคือแบบระดับเลเวลการเลี้ยงบอลในโหมดคลั่งแม่งคือเวอร์มากแล้วก็แบบการคำนวณอะไรต่างๆของแม่งคือมันสุดจัดเกินไปเว้ยในโหมดคลั่งอ่ะก็เลยยังไงก็ต้องให้อันดับ1นะครับสำหรับรินอิโตชินะในฐานะ striker เนาะ แต่เดี๋ยวก่อนเรายังมีตัว extra อีก3ตัวนั่นเองนะครับที่ผมมองว่า3คนนี้เนี่ยก็เป็น striker ที่เก่งมากๆนะแต่สาเหตุที่ไม่เอาเข้ามาใน5อันดับเนี่ยก็ผมก็จะมีเหตุผลของผมอยู่นะครับซึ่งก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับผมโดยรายแรกเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก The Monster ครับกับบาจิระนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งสาเหตุที่ทำไมผมถึงไม่ให้บาจิระเนี่ยมาติดใน top 5เนี่ยเพราะว่าง่ายๆเลยครับคือมันนานแล้วจำไม่ได้ครับ <laughs> คือมันนานไปเว้ยคุณผู้ชมแล้วเทคนิคทักษะจริงๆของมันก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลใช่ไหมผมก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะด้วยความที่ว่าไม่ได้โชว์เยอะนะครับผมนะฟีดเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วมันก็นานแล้วด้วยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะยังไม่ให้มันมาติดใน5อันดับนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะก็ให้เป็น extra ตัวที่1ไปแล้วกันนะครับผมโดยตามที่บอกไปนะครับ extra นะเราจะไม่ทำการจัดอันดับนะผมว่าใน extra นี้ใครจะเก่งกว่าใครนะผมไม่จัดนะครับผมถือว่าเป็นแบบว่าตัวที่มีโอกาสติด5อันดับแล้วกันนะครับผมไปอีก3ตัวเนาะนะครับผมนะ โอเคครับมาต่อกับ extra ตัวที่2นะครับกับนี่เลยครับ นางิเซชิโร่นั่นเองนะ The Lazy Genius นะก็เรียกได้ว่าสาเหตุที่ผมไม่ให้นางิมาติดใน top 5นี่ง่ายๆเลยเพราะว่ามันไม่มีความเสถียรเว้ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นผู้จัดการสโมสรฟุตบอลน่ะ แล้วคุณแบบอยากจะซื้อตัวนักฟุตบอลคนหนึ่งอ่ะคุณจะซื้อใครระหว่างแบบ บะโลอย่างเงี้ยที่เล่นได้ดีในทุกๆเกมแบบดีระดับหนึ่งแน่ๆนะครับกับไออัจฉริยะนะครับผม <laughs> ที่เรียกได้ว่าคือตอนที่แม่งดีแบบว่าตอนช่วง peak มันไอตอนที่เป็นแมนชายปะทะบาสตาร์ดอ่ะผมพูดตามตรงนะถ้าเอาตอนจุด peak สุดของมันจริงๆอ่ะส่วนตัวนะเว้ย ผมอวยให้แม่งอยู่เป็นอันดับ3เลยแล้วผลักชิโร่ลงไปนะครับทำไมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะแม่งไกเซอร์อิซงิไม่มีใครนะไอ้ผู้ใช้ meta vision ทั้งหลายเนี่ยคือคาดเดาแม่งไม่ได้เลยนะครับลูกยิงประตูไอ้ five stage fake volley คือแม่งเป็นอะไรที่มันบ้ามากนะครับผมบ้าจนแบบพูดตามตรงคือนะจังหวะนั้นอ่ะคือนางิแม่งคือเหนือทุกคนไปแล้วเว้ยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า นางิเนี่ยถ้าพูดตามตรงนะผมคิดว่าเอาขึ้นมาอันดับ3ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่อันดับ3เนี่ยก็ติด top 5อย่างแน่นอนนะครับผมในช่วง peak สุดของมันนะแต่ว่าแน่นอนครับตามที่บอกไปมันไม่เสถียรนะครับผมฉะนั้น <laughs> ก็เลยไม่เอามาให้มันติดใน top 5แล้วกันนะครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะว่าในอนาคตจะเป็นยังไงนะผมว่าเชื่อมั่นนะครับว่ายังไงนางิเนี่ยน่าจะกลับมานะครับผมนะแล้วก็ได้ passion นะครับแล้วรอบนี้เนี่ยน่าจะกลับมาน่าจะโหดกว่าเดิมแล้วนะครับผมอาจจะหาเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลแบบจริงจังโดยที่ไม่ไปผูกมัดกับใครได้แล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับกับ extra ตัวสุดท้ายนะครับกับนี่เลยครับยูกิมิยะนะก็ <laughs> หลุดกรอบไปนิดนึงขออภัยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ให้แล้วกันยูกิมิยะนะครับก็เรียกได้ว่า สาเหตุที่ผมให้ยูกิมิยะมาอยู่ใน Extra เนี่ยเรียกได้ว่าง่ายๆเลยครับ เพราะว่าตอนล่าสุดเนี่ยไม่รู้นะว่าผมมองผิดหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเห็นน่ะมันได้ Predator Eye มานะเว้ย ยูกิมิยะได้ Predator Eye มานะครับ แล้วก็แน่นอนนะยูกิมิยะเนี่ยพูดตามตรงผมมองว่าเป็นตัวละครที่ underrate มากนะครับ สมมุติว่าผมพูดถึงเรื่องในการเลี้ยงบอลน่ะคุณจะนึกถึงตัวอะไรครับ ใช่ครับทุกคนแม่งยังนึกถึงแต่บาจิระเว้ย แต่ว่าคุณอย่าลืมนี่สิครับกับ One on One Emperor นะราชาแห่งการดวล1ต่อ1นะยูกิมิยะนี่เรียกได้ว่าในด้านการเลี้ยงบอลเนี่ยไม่น้อยหน้าบาจิระเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นคนละสายกันนะครับผมเพราะบาจิระเนี่ยจะเป็นสายอิสระใช่ไหมแบบเลี้ยงฟรีนะครับส่วนยูกิมิยะเนี่ยจะเป็นสายแบบว่าเลี้ยง1ต่อ1เลี้ยงแบบ1-1 มากกว่านะครับผมนะซึ่งก็เรียกได้ว่าความสามารถในการเลี้ยงบอลเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับมันสามารถเลี้ยงไปยิงเองได้แน่นอนนะครับลูกยิงแม่งก็โคตรเวอร์อยู่นะครับก็ไม่ถึงกับโคตรเวอร์แต่ลูกยิงมันก็พึ่งพาได้นะครับกับ Gyro Shot นะครับผมแล้วก็ลูกยิงอะไรต่างๆนานาที่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวยูกิมิยะเนาะแล้วก็ยิ่งได้ buff Predator Eye อ่ะเนี่ยคือพอได้ Predator Eye มาผมเลยให้แม่งติด Extra ไปอีกหนึ่งตัวเว้ยเพราะว่า Predator Eye อ่ะมันจะช่วยให้ยูกิมิยะสามารถหามุมยิงตอนที่โกแม่งเผลอๆได้ง่ายๆขึ้นเว้ยซึ่งมันทำให้ยูกิมิยะเนี่ยดูเป็นตัวกองหน้าที่ดูเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับแล้วตอนที่เอาลงมาในสนามตอนแบบล่าสุดเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันลงมาสนามปุ๊บมัน co กับไกเซอร์และอิซิงิได้เลยนะเป็นการพิสูจน์ความสามารถตัวเองขึ้นไปอีกนะครับผมว่ายูกิมิยะเนี่ยของจริงนะครับผมฉะนั้นก็เลยให้มันเป็น extra ตัวที่ 3 เลยนั่นเองนะครับผมนะก็เรียกได้ว่ามาครับตอนแรกคลิปนี้นะผมกะว่าจะทำเป็นกองหน้ากองกลางกองหลังใช่ไหมสรุปแล้วนะผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมแบ่งเป็น3 part ไปเลยดีกว่านะครับผม part กองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังเนาะฉะนั้นคลิปที่ขอหน้าจบไปก่อนละกันนะครับผมติดตามต่อกันใน part หน้าในส่วนของกองกลางนั่นเองนะครับผม